สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ยายอ๋อยมาเดินป่า หวังว่าจะมาเอาอาหารให้ห่านขาว เดี๋ยวไปด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ นี่แหละทางมันอาจจะแฉะๆนิดนึง ลมก็อาจจะแรงนิดนึง แต่แดดก็ออกเนาะ ดูสิธรรมชาติเขาก็สวยงามนะ ที่ยายอ๋อยมาเดินคนเดียว ไม่น่ากลัวนะ เพราะว่าเราเป็นคนต่างด้าวอะ แต่ว่าด้วยสถานที่เขามีความปลอดภัยค่อนข้างสูง ก็เลยมาเดินมาคนเดียวได้จ้ะ นี่เห็นไหมคะ ข้างๆก็จะเป็นลำธารที่วันก่อนยายอ๋อยก็มาเดิน นี่ลำธารน้ำใสเย็นมาก แล้วก็แดดก็เริ่มส่อง มีแดดเล็กน้อย จะเห็นว่าแสงสีของธรรมชาติมันจะลงตัวมากเลย มันเป็นธรรมชาติบำบัดได้นะ คนบ้านนี้เขาถึงได้มาชอบเดินออกกำลังกายกัน มาสูดอากาศเย็นๆดีๆ มาสูดอากาศบริสุทธิ์ไม่มีควันพิษ แล้วก็เดินคุยกันไป ก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะคะ บ้านเราก็คงจะเดินไม่ได้หรอก เพราะว่ามันร้อน ยกเว้นว่าจะออกกำลังกาย นี่ค่ะ ตอนนี้ยายอ๋อยก็มาใกล้ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะเป็นหนองน้ำ หนองน้ำสำหรับคนตกปลา ยายอ๋อยต้องเดินต่อนิดนึง เพราะว่ามันจะมีอีกหนองหนึ่งที่ยายอ๋อยเคยเห็นห่านขาว ซึ่งมันคล้ายๆกับหงส์แต่ว่ามันไม่ใช่หงส์ เพราะว่าหงส์เขาสวยกว่า เดี๋ยวเราเจอกันเมื่อเราเจอห่านขาวนะคะ นี่ค่ะ มาดูบ่อน้ำที่เขาใช้ตกปลา แต่ตรงนี้ไม่ได้ตกปลานะยายอ๋อยพามาดูบรรยากาศเฉยๆ บ่อนี้เป็นบ่อน้ำลึก เดี๋ยวไปดูอีกบ่อหนึ่งนะ